อุ้ยใหม่ๆดูสีดิ
เขาผันหน่อยบ่ใหญ่อะ
แล้วแต่ได้หมด
หอมควันไฟ
เฮ้มีกลิ่นควัน โอ้ย โอ้ยดูสีมันสวยนะเนี่ย
นั่นทำใช่ไหมนะ
ช้ำๆเลย
ถ้าลองกินจิ้มปลาหน่อย
<laughs> โอ้โห ใช่ใช่ กองเชียร์กองเชียร์ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับนู่น สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันที่นาครับวันนี้ผมรับหน้าที่เป็นคนส่งเสบียง ที่เด็ดคือนี่ที่อยากให้ดูครับ เนื้อเสือ ทำสดใหม่เลยครับเสือดมควันนะวันนี้เดี๋ยวเรามา ทำนี้กินกันด้วยนะครับจะทอดหรือจะย่างแล้วแต่นี่เลยคนทำงานเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ของเด็ดครับนี่ของเด็ดแล้วมีเมนูอีกหลายอย่างครับวันนี้มากินข้าวกันที่นา พอดีพ่อมาไถนานะครับ มากับคู่เขา หลังจากวางมือมา หลายปีมากนะ10 กว่าปีแล้วมั้งไม่ได้ทำครับ5 ปี 10 ปีประมาณนี้ครับ สองคนนี้เขาจะ ไปไหนมาไหนเขาจะไปทำร่วมกันอย่างเงี้ยครับ รอบนี้ก็เลยเหมือนรำลึกความหลัง เราถือโอกาสมาทำนาตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะทำนากินเองเนาะตั้งแต่นี้ไป ก็เลยพ่อว่าไถเองก็ได้ เดี๋ยวชวนคู่หูมาด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยนึกถึงบรรยากาศย้อนหลังกันนน ที่3นะครับโอ้สวัสดีครับ โอ้วันนี้เรามีพ่อครัวนี่นาเนี่ยอ่ะ เสบียง
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวทำอาหารกินกัน
อะไรครับเนี่ย
นี่ของอร่อยนี่นำเสนอเลย
อะไรครับ
เสือร้องไห้ดมควัน
โอ้โห
สินค้าใหม่พี่เอง อร่อยเดี๋ยวลองชิมดูนะ พูดตามความจริงนะครับอร่อยก็บอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็บอกว่า
เงียบไว้
<laughs> ไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อย <laughs> สวัสดีครับลุงสามนะครับผม ชวนเผากินไก่ครับเป็ดหมดโอ้เดียววัตถุดิบด้วยโอ้หอยอะไรหอยเชอรี่เนาะ
นี่ หอยเชอรี่
จริงๆผมจะเอาหอยนี่มาเขาเรียกหอยนามันจะไม่มีหัวไอ้ที่น่ะเอาออก อยากเอามาปล่อยบ้านเราเนาะทางอีสานน่ะ
อันนี้ก็อร่อยอยู่
แต่อันนี้มันจะมีหัวที่ต้องออกอ่ะแต่นั่นไม่ต้องออก
มีหัวมี ต้องออก ปลาก็เยอะนะแต่ไม่เอา
นี่เหรอ
มันบวยกว่าอันนี้มันไปช้า
อ๋ออันนี้ใช่ โอ้มีหอยกับปูครับ โอ้เห็นคุณผู้ชมเห็นผักที่มันลอยขึ้นมาไหม อันเนี้ยผักอันเนี้ยจริงๆเขาเอาไปยำกินได้นะแต่มันถ้ามันออกเยอะครับ อันนี้เราท่วมน้ำเนี่ยไอยอดมันก็เลยไม่ค่อยออกเยอะ อันนี้เขากินน้องสามเนาะ
กินเก็บไปแล้ว
เอาเก็บแล้วเหรอ
เก็บแล้ว
ก็ว่ายอดมัน <laughs> ยอดไม่ค่อยมีกินครับมันจะเอาไปต้มแล้วก็ยำอร่อยมาก
ป๋า
ผักอะไรป่าสักอย่างอ่ะ อ๋อ เก็บไปแล้ว
เดี๋ยวแล้ว ที่อื่น
โอ้
บางพื้นที่เพิ่นจะเรียกผักกาดนา
ประกาศนา
แต่บ้านเราผักจุ่มป่า
ผักจุ่มหรือผักขม
ผักจุ่มป่า
ผักจุ่มป่า ผักจุ่มป่า อันนี้ลุงสามทำยังไงกิน ส่วนใหญ่ที่ทำแบบหลักๆเลยถ้าทำกินอ่ะ
ไอ้ แล้วต้มยำนั่นแหละ
ต้มแล้วก็ยำแบบ
ต้มยำแบบ
ละฉานนั่นเนาะไทยใหญ่นั่นเนาะถ้าบอกว่าต้มยำนี่ไม่ใช่ไปใส่มะนาวเหมือน
อะไรบ้านเรานะ
<laughs> ต้มยำปลาไม่ใช่คนละอย่างนะยำ
ต้มให้มันสุกให้ความขมอะไรมันออก
จริงๆผมว่ามันจะเหมือนกับเรา ผัดมากกว่าเนาะ
ไม่แม่นนะ
คลุกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ยำนะยำคำว่ายำไม่มีมะนาวนะครับถ้าเราอยู่ตามธรรมชาตินะครับแล้วก็เรารู้จักหากินอ่ะมันไปไหนมาไหนมันก็มีแต่วัตถุดิบทำกินได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวพามาดูนี้หน่อย ดอกแคนาครับคุณผู้ชมที่เรามาปลูกอ่ะ ใบมันเหลืองไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ น่าจะติดอยู่เนาะคุณผู้ชมเนาะนี่ก็ออกแตกยอดอยู่ครับ เดี๋ยวรอบหน้าหรือทำนาอีกก็พยายามเอาดินแถวนี้มากลบให้ตรงเนี้ยมันเป็นสี่แยกที่ใหญ่หน่อยเนาะ แต่นี่น่าจะออกยอดใหม่ครับน่าจะติดแล้ว ดอกแคนาน่าจะติดง่ายครับโอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อมันลอกคราบไปแล้วจริงๆเขาทำอาหารได้นะคุณผู้ชม รู้ไหมครับ มันเป็นตัวอ่อนของอะไรใครรู้ไหมครับเนี่ย เขาไปทำกินเป็นอาหารได้นะถ้ามันมีตัวอยู่ข้างในอ่ะเราไปแอปไปหมกไปอะไรเงี้ย ทำได้หลายอย่างเลยนู่นๆโอ้ เคร่งเครียดเคร่งเครียดจริงๆส่งเรียนส่งอะไรก็เนี่ยครับไถนาส่งเรียนรถไถที่ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะเนี่ย คือถ้าอยู่ตรงนู้นน่าจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยเหนื่อย <laughs> โอ้โห ใช่ใช่ กองเชียร์กองเชียร์ นี่แหละครับพ่อกับเนี่ยเพื่อนลุงสามอ่ะเขาจะสนิทกันครับไม่ทะเลาะกันแล้วก็ทำงานร่วมกันสนุกสนานเงี้ย เวลาเราทำงานแล้วเราไม่เครียดนะครับไม่ มันจะไม่ค่อยเหนื่อยมากแตงกวา พ่อมาปลูกไว้ครับเป็นแตงที่แบบลูกใหญ่มากเลยนะพ่อบอกต้นแคครับต้นดอกแค ที่เรามาปลูกไว้ ติดแล้วครับ เนาะ แบบนี้เป็นเขาเรียกว่าแคแคะนะมันจะไม่สูงมากนะครับเก็บกินง่าย หนุ่มๆอาบน้ำกัน <laughs> เยอะไหม
ยังอ่ะ
เนี่ยนาเนี่ยอันที่ต้องทำเนี่ยกว่าจะเสร็จนะเลยอีกกี่ล็อกนะ
เดี๋ยวไทยจะก้าวมันก่อนเนาะ
อีกสามสี่เนาะเดี๋ยวเราเอาให้เสร็จก่อนเนาะค่อยกินข้าวเนาะ
ล็อกขาล็อกหกล็อกอะ โอ้ ไม่ไปไหน
ไม่ไหวอ่ะ อ่ะใครหิวอ่ะ
หูละหมดนะ
น้องสามไม่หิวอ่ะ <laughs> นี่แรงอยู่เลยแรงเยอะอยู่ ไปวันนี้ผมเนื้อเสือมาด้วยป่ะ
เรื่องราวมันเสือเฮียงกะ
จะได้มีแรงกันเนาะกินเสือดีกว่า
โอ้ถ้านะเขากิน อะไรไม่เนอะ เขากินอย่างมีเฮียงอะไรเพื่อนโหนวะ
ฮะ
โน
เนาะอ๋อ
น้ำได้นะ
ดีไหมเอาหน่อมาเอาเนื้อเสือ
เอาเนื้อเสือ
เสือดมควันที่เพิ่งทำเสร็จล่าสุดเดี๋ยวลองลุงสามลองชิมดู
เสือนี่ ว่าหนอได้ไหวหน่อยเจ็บหัวขำลูกเลย
<laughs> นี่ดอกแคนาอีกจุดหนึ่งครับ ต้นนี้ก็ สวยอยู่ เตาที่มันเขียวๆอ่ะมันกินได้นะนี่ ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่ามันดูสะอาดอยู่นะ เดี๋ยวพามาดูนี่หน่อย ต้นไผ่ที่เรามาปลูกครับ อันนี้มันเคยออกใบนะแต่ อย่างเงี้ยมันน่าจะตายจริงแล้วแหละ มันเหลืองแล้วมันเหี่ยวมันใบไอ้ต้นมัน แห้งไปละแต่นี่ครับ อันนี้เขียวออกใบ ก็พยายามดูดน้ำออกนะครับมันน่าจะชื้นเกินไปที่มันตายนะเนี่ย ถึงเป็นอย่างนี้ก็ยังไม่แน่นอนนะครับต้องรอให้มันมีหน่อก่อนถ้ามันออกหน่อนี่คือชัดเจนละ ถ้าน้ำไม่ท่วมขังนานๆมันจะไม่ตายนะครับเราเอามาปลูก2รอบแล้วนะครับรอบก่อนเราปลูกลึกไปแล้วก็เหมือนน้ำมันเป็นหน้าฝนพอดีน้ำมันขังเยอะนะครับมันก็เลยตาย แต่เนี่ยอันนี้ก็เหมือนเขียวไปรอบหนึ่งมีใบเห็นไหมเริ่มตาย ต้องพยายามเอาน้ำออกครับต้นไหนตาย ค่อยเอามาเสริม มีไผ่อะไรแนะนำก็คอมเมนต์ได้นะคุณผู้ชม ไผ่ยักษ์น่านผมกำลังสั่งมาอยู่ หรือมีไผ่อะไรแปลกๆหรือน่าสนใจอ่ะ แนะนำเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะหามาปลูก นู่นโอ้ยเริ่มแล้วเริ่มทำอาหารกันแล้วเริ่มก่อไฟกันแล้วครับ
มา
เริ่มละ
เนี่ย
เริ่มจากก่อไฟโอ้วันนี้สบายแล้วพ่อ
ฮะ
มีผู้ช่วย
<laughs> กูจะเพียงว่านะ
ผู้ช่วยบ้านผู้ช่วยเชฟ เสียชื่อนะเสียชื่อชวนเผากินเป็ดนะก่อไฟไม่ติดนะ ดับแล้วดับแล้ว
รวมหัวยากหน่อยมัน
ลมแรง
รวมมากเนาะ
เอาใส่น้ำมันเลยว่า
มันบ่อย
น้ำมันดีเซล
น้ำมันชิ้นน้ำเลย
ไม่ใช่ โอ้โหเขาต้องมีนั่นให้เขาต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ อุปกรณ์ทุ่นแรง ถ้าใส่แกลลอนก็ไม่ต้องไปไหนละโอ้ยเยอะแล้ว
โอ้นี่ หัว
ตามมันหัว
ตามหัว
ความรั่ว เห็นไหมใส่น้ำมัน
อ่า
สรุปแล้วนะครับเนื้อเสือเราจะทอดเอา มันจะได้ง่ายนะครับ คัดมาแบบ
นี่
อุ้ยใหม่ๆดูสีดิ
เขาหั่นหน่อยบ่ใหญ่อ่ะ
แล้วแต่ได้หมดหั่นเป็นชิ้นกินง่ายเนาะ
หั่นเลยกันเนาะ
ครับเนื้อเสือมันจะมีความเหนียวอยู่แล้วนะ
ความเนอะ เนาะ ความนี้เนอะ
เป็นไงหอมมั้ย
หอมที่นะหอม
อ่ะ
มัน
ลองดมดูครับเนี่ย มีไหม
หอมควันไฟ
มีกลิ่นควัน โอ้โหนี่แย่งกันกินแน่นอน
กินสักกำ
มันเสือเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยดูสีมันสวยนะเนี่ย
นั่นทำใช่ไหมนะ
ช้ำๆเลย
นี่
เราไม่ได้แบบว่าทำแห้งนะครับ
อันนี้นะผม
ทำดมควัน
ถ้าผมพอทอดนะผมเอากรอบเลย บอกสมสามโปละ
ชุ่มฉ่ำเลยเนาะ
ถ้ามันกรอบ มันดี
มันแข็ง
อย่างไรมันแข็งกินยาก
เหนียว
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 เกี่ยว คดีแล้ว
ได้ว่าแล้วไหนเป็นไหนเนี่ย
เกี่ยวก็ใจ
ไหนดีกว่า
งานมาเมินแล้ว
เนี่ยก็เขาว่าเคียงว่า เคียงปากโคมนี่กะ
นี่ มันติดมันเสือนะครับ โอ้ย อะไรเนี่ยพ่อมีคนมาเผาแล้วด้วย <laughs> ควันมาดิเลย
แล้ว คนเผาแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะเพราะว่าอาหารมีอยู่ผมซื้อไก่ย่างมาเลยพ่อ ไก่ย่างแล้วก็มีผัดกะเพรามีอะไรหลายอย่างอยู่
โอ้
จะได้แบบมีแรงไงทำงาน
ที่กะเท้า กินย่ำหน่อย่ำตูมหน่อมันไหวถ้าลองกินจิ้มปลาหน่อย
ระหว่างยืนรอไฟเนี่ยลองเล่าที่แบบเคยทำงานแบบไถนาร่วมกันหน่อยเล่าความหลังหน่อย ใครจะเริ่มก่อน
ที่ไหนอ่ะไปไทยที่ไหนลืมอย่างก็มวยขำขนาน
ฮะ
มวยอ่ะ ไปต่อยที่ไทยอ่ะลืมไปครับ มุดจะมาไปผมไม่มีมันไปอ่ะกะ
ค้อนเหรอ
ควาน
อ๋อ
มวยบอกมวยลุงสามเลยกะ
ทำ ที่ทำร่วมกันนี่กี่ปีแล้วอ่ะลุงสาม
โอ้หลายปีกันเนาะ
โอ้20-30 ปีแล้วครับ
โอ้โห
กำเรียก
ไถนาด้วยกันเนี่ยเหรอ
ไทยหน้าด้วยกัน
เออ
กำเรียก เครื่องกำสองคนแถมกำมาลุงสามมาชิมาเครื่องกำคนเครื่องเลย
อ๋อรอบแรกมีแต่เครื่องพ่อเหรอ
เนี่ย
แล้วก็เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน
หลังๆมา
หลังๆมาลุงสามมาชื่อมาเครื่อง
ลุงสาม เริ่มคลองก็ไปซื้ออีกเครื่องหนึ่ง
เขาหูแล้วมันได้ตังอ่ะที่แบบขนาดน่ะ
แล้ว มันไม่เหนื่อยขึ้นเหรอมันมีเวลาพักกับพ่อหรือว่าหาเวลาพักเอาแบบหยุดก็หยุดเงี้ยเหรอหรือว่าไง
มันอีถ้าว่าเขาไปประมาณ6 โมงเนาะเขานัดกัน6
ครับ
โมง6 โมงเนี่ยไปละ
ฮะ
ชีเป็นโมงเขาอย่างละ
อ่า
พักจน เตียงไปหน่อย
อืม
เอากำลังเลยละหน่อยในสักพักก็ลุกขึ้นมา เอาขึ้นบ่ายโมง
อืม
บ่ายโมงแล้วก็ตกถึง6 โมงนู่น
โอ้โหไม่หยุดเลยเหรอ
หยุดอยู่ค่อยๆไปนะ
หยุดอยู่
อ่า
ถ้าเอาขึ้นข้างหน้าจอยกัน
5 โมงก็ยังให้หน่อย
เติมน้ำมันคน
อย่างน้อย
ใคร
เติมน้ำมันหน่อย
ใครอยากกินหยังก็กินเนี้ย
<laughs>
กินข้าว
อ่า
เออ กินสักกำก็ลงไปแถมเพราะตะวันมันตก7 โมงป่ายกันมันมืด
อ๋อคือยิ่งพระอาทิตย์ตกยิ่งดีเพราะว่ามันไม่ร้อน
อ่า
นั่นแหละ
มันเย็น
แต่ยังมีแสงสว่างอยู่
เนี่ย อ่า
พออืม
จริงๆเขาอยากการมีห้องสามไปด้วยกันเมื่อนนะ
ครับ
อันนั้นเป็นแยกไปแหมต่างละมาเขาไปด้วยกันก็ปี10 ปีพุ่นนะเกือบเช้าเนาะปีเนาะ
อ่า
ไถรถไถนั้นว่าลูกน้ำมันกันนี่
ทำงาน รถไถพังเลยนะ
ด้วยไทยฟัง
แต่มันดีไหมสมัยนั้นหมายถึงว่ามันได้เงินดีไหม
เออ ไรเงินดี
ก็ได้เงินดีอยู่แต่มันต้องอดเอาอ่ะมันเดือนปลายอ่ะเนี่ยนะเนี่ย
ต้อง
มันต้องทน
เดือนปลายนะเดือนกึ่งนั่นนะ
มันเหนื่อยเนาะต้องทำตลอดเออจริงจริง
เออ ประมาณเดือนปลายเนี่ย
คือมันเป็นช่วงมันอะเนาะถ้ามันเป็นช่วงมันเราก็ต้องทำตลอดอ่ะ
อืม อืม
จริงๆลูกเขาก็น้อยอ่ะมันพิการเนาะเขา
อืม
อ่ะ
ต้องหาไล่สื่อเชิมเขาเฮี้ยนเขายังเนี่ย
อ่า เออใช่ใช่
เนอะ
มันจะเหนื่อยนะเหนื่อยขนาดนั้นเดี๋ยวอดทนนะ
จริงครับ สองคนนี้คือส่งลูกเรียนด้วยรถไถนะเนี่ย
ขับรถไถนั่นนะกับ
เออ
นาเนี่ย ขับจ้างเพิ่นพ้องยากการเฮาพ้องเมื่อคืนหามาไถนาเฮาเนาะ
เออ
ไถนากลางคืนเลยเหรอ
มันมีเวลามันรู้เขาขับเปิ้นรู้บ่ดู
อ๋อหมายถึงรับปากแล้วต้องทำงานให้เสร็จ
เขาขับปากแล้วไปตึกก้า
อืม
เอาไปเฮเนาะ
อ่า
อืม
ไปเฮตึกนาเปิ้นถ้าเปิ้นเดียวไปมาของเฮาอ่ะของเฮามีเวลาย่างเมื่อคืนอ่ะ
อืม อา
ไม่ไป่กันอ่ะนั่นแหละสองคนคนของคนกำครึ่ง บ้านการในเมืองเลี้ยงเลี้ยวแล้วไปบ้านเมื่อคืนเอา
ถ้าสองคนเครื่องนี่ ถ้ามือหนุ่มนี่โอเคสบายสบายเนาะ
ว่า
อ่า
อืม
ผมรู้แล้วก็คือรอบแรกเนี่ยใช้เครื่องเดียวแต่ว่ามันมีคนต้องการให้ไถเยอะ
เดี๋ยว นั่นแหละ
อยากให้มันเร็วขึ้นก็เลยลุงสามก็ไปออกมาอีกเครื่องหนึ่ง แต่ว่ามันก็เหนื่อยขึ้นเราก็หาเวลาพักเอาเนาะ
หาเวลาพัก
แล้วตอนที่แบบเครื่องเดียวเนี่ยเราสลับกันเป็นชั่วโมงหรือว่าไง
เอาเป็นให้นะ
ให้นะ
อ๋อคนละไร่
อืม
หนึ่งไร่แล้วก็พักไอ้คนหนึ่งทำอะไรนอนรอ
นั่งหันเปิดหันกันห้ากะ
นะฮะ
มาบอกนั่งรับนอนรับ
<laughs> เออ
นั่นนะ
เออแต่มันก็รู้สึกว่าเสียเวลาจริงเนาะเพราะเราก็พักมันหายเหนื่อยแล้วอะแต่ก็ต้องนั่งรอเครื่องเงี้ยเออก็ถือว่าเป็นแบบ
เจ๊กะ
ทางออกที่ดีนะหัวธุรกิจเหมือนกันนั่นแหละ
นี่เอาตรงเขามาไว้มันไกลไฟ
<laughs> อ่ะเอาเลยไหมเอาเลยไหมเออใกล้ไฟเกิน
มันอุกนะ
มาเดี๋ยวค่อยถามอีกตอนกินข้าวก็ได้มาจัดเลยพ่อ
มา เอา
เดี๋ยวกัน
ถ้าใช่ว่ามา
เฮ้ย
ร่วมใช่ร่วมใช่ไหมล่ะ
เพราะมันเสือมันออกอยู่แล้วเนาะคลุกให้มันโดนน้ำมันให้พออันนี้เรื่องจริงนะครับที่
เรา
เรื่องลุงสามกับพ่อเนี่ยเขาจะเป็นเพื่อนกันมานานแล้วก็ทำงานร่วมกันอันเนี้ยมาเนี่ยเหมือนกับมาแล้วรำลึกความหลังเนาะจริงๆมัน
นั่นขนาดละ
เราไปจ้างคนอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าเออมันนามันก็ไม่ได้เยอะมากแล้วก็พอทำได้อยู่นะครับก็มาทำร่วมกันเหมือนย้อนวันวาน แต่ถ้าเราทำเยอะหลายวันอาจจะเหนื่อยนะพ่อกับลุงสามก็อายุเยอะละ
มันเลยเป็น
ห่างกันเยอะไหม
มันเลยสามเช้าอ่ะ
3 3 60ห่างกันเยอะไหม
อะไรอะไร58ละพอ
เออลุงสามเท่าไหร่ประมาณ
สิบอะ
อัน48อ่ะ
18 5 10กว่าปี
เอาเนาะ
10กว่าปีเอาเลยอายุปล่อยไปกินเสือก่อน
กินชื่อก่อน เพิ่มพลังก่อนเนี่ยอากาศฮะ
โอ้โห <laughs> ไอ้คน
เอาต้องไม่รู้
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวไฟขึ้นหม้อไหมเนี่ย ดูเนื้อสีมันสวยนะเนี่ย เนี่ย
ค่อยหน่อยเอาละ
แต่ช่วงนี้มากินรีบอะเนาะ
มากินเยอะแล้วครับ
กินที่แบบกินสู้ก่อนมันไม่น้อย
โอ้ยดูดิ สีสวยมาก
นี่น้ำมันนักไก่เก่ากันเลย
น้ำมันเสือออกมาไง
เอาเข้ามาโคกดีกว่า
มันเนาะ
มันเสือเนาะ
น้องสามเคยกินไหมข้าวคั่วไข่อะ มันวัว
โอ้โหโม่ขนาดนะ
โอ้ไม่เคยโอ้
ฮะ
โม่ขนาดละหอม
มันเอาไข่วัวเนี่ยมาผัด
ขนาดละ
แล้วก็ผัดกับข้าวจริงใส่ขมิ้น
อืม
ใส่หัวหอม ลองทำดูนะ
อืม
อร่อยมาก
มันได้เยอะแยะเลยบ้านนะ
เดี๋ยว
<laughs> แต่หม้อขัง
มา
<laughs> มา
เนี่ยตัวนี้มันอันนี้มีรู้
มัน
อันนี้พร้อมทานครับหอมมากอันนี้พร้อมขายครับเอามาโชว์ <laughs> อันนี้โชว์พอแล้วครับนี่ โอ้ยดูดิดูสีมันเนี่ย สุดยอด ถ้า
ต้องหุง
ถามตากล้องหน่อยถ้าเห็นอย่างเงี้ยจะสั่งกินไหม
กินครับ
นั่นแหละ นี่ผัดกะเพราหมูกรอบ
นี่ตัวเขาน่ะมัน
ไม่กรอบแล้ว
กินให้หมดนี่นะพ่อนะ
โอ้โหทั้งหมดเนี่ยนอนวันค่ำเลยก็กินนักเลยเลยข้าวเหนียวเลยนะกินเตื้อพ่อโอ้
เฮ้ยแต่ทำงานไม่เป็นไร
เราทำงานอะไรกัน
ถ้าทำงานหนักมันนั่นอยู่
มาคนไหนล่ะ
จัดเลยครับ
เอาไว้ก่อนเลย
เยอะ
แล้วเนี่ยจัดมันเลยเห็นไหมจัดมันเลยอ่ะ
เชื่อ
มันลืมง่ายอ่ะ
มันหอมมันหอมแล้วมันกรึบมันไม่เหนียวนะเป็นไงบ้าง
อีกแล้วโม่ขนาดนั้น
นู่นไม่ทันแล้วนี่
รายการ
มา
มันกรอบนะพ่อเนาะ ไม่เหนียวนะมันกรอบนะผมว่ามันกรอบๆหอมๆอ่ะ
ความมะเขือนะ
แล้วยังมีกลิ่นรมควันเข้าไปอ่ะสุดยอด นะครับเต็มที่นะอันนี้พริก ดำแดง
อืม
ถ้าหั่นเรากินง่ายนะครับ
กินง่าย
เป็นคำเลยเนาะ
ถ้าหั่นแล้วเนาะ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวไปซื้อไหนมาเนี่ยเกาเหลาเนี่ย เกาเหลายังมาใส่เส้น เกาเหลายังมาใส่เส้น
ไม่ว่าที่ด้านมันด้วย
ไปเถียงกับแม่ค้านั่นน่ะ เขาจะเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวสาดหน้าเนอะ
แม่ค้าลืมใส่เส้นว่ะเกาเหลา
ไปขอเจียนกัน
น้ำพริกตาแดง
มันเป็นตาแดงเขานี่
น้ำพริกตาแดงนี่นึกถึงไอ้นี่เนาะแค่หมูเนาะมันต้องมาด้วยกันนะ น้ำพริกตาแดงกับแค่หมู
ไม่เข้าใจเนอะ
น้ำพริกตาแดงเหรอ
ของเค็มนี่ นะ
เนื้อตุ๋น ชิ้นโต
อะไรก็ได้
นี่ผัดถั่ว
สาวใช่ไหม
ลำ
ล่าง ถามแล้วจำไว้
ว่า หวานดีนะหวานถั่วเนาะ
ข้างหัวอะนะครับ
หัวเข่ากะ หัวเข่านี่
ผูกแบบเตรียมว่าอะไรทั้งน้อยหรอกอะกินละ
เดี๋ยวนั่งกินข้าวกันอาหารก็แบบสุดยอด กินข้าวอิ่มครับก็นอนพักผ่อน
ย่อยอาหาร
ปกติก็ทำอย่างเงี้ยเนาะ
อีกอ่ะ
กินข้าวเสร็จนอนสักหน่อยใช้เวลานอนกี่นาทีกี่ชั่วโมงประมาณ
ประมาณเกินชั่วโมง
นั่นแหละชั่วโมงนะ
<laughs> วันนี้เหมือนย้อนอดีตดีกันเนี่ย <laughs> แล้วกินข้าวเหนียวไหมก่อนหน้านั้น
ข้าวเหนียวกัน
เนี่ยวันนี้ก็จัดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวใส่กระติกไปให้กินเวลาไหนได้หมดอ่ะ
เออกิน
อืม
เอากินไม่กินเป็นเวลาเหรอ
มันคืออยากว่า
ก็มันเวลาหิวมันก็ต้องกินอย่างเดียวอะ
ทำมันทำเหนื่อยๆเนาะแรงหมดหิวก็กินข้าวอย่างเงี้ยเนาะ
ทำเนี่ยอืม
อันนี้ก็จะนั่งจะนอนพักกันก่อนเดี๋ยวค่อยลงนาต่อ ก็อ่ะสัมภาษณ์สักหน่อยเมื่อกี้ถึงไหนนะเมื่อกี้ก่อนกินข้าวเมื่อกี้หิว <laughs> ตอนนี้ก็ง่วงนอน <laughs> เมื่อกี้อะไรนะอ๋อจะถามต่อจากเมื่อกี้นะฮะก็คือ นาที่แบบไปรับเยอะสุดอะกี่ไร่พ่อจำได้ไหมทั้งสาม
โอ้ก็ไรมาเป็นร้อย
ที่เยอะสุดอะเจ้าเดียวอย่างเงี้ย
ประมาณ
อ๋อ
บ้านเรามี10 กว่าไร่นั่นแหละสูงสุดละอืม
อ๋อมันขึ้นอยู่กับพื้นที่เนาะ
อ่ะเออบ้านเราที่12
10 กว่าไร่
13ไร่นี่หนักสุดแล้ว
อ่า
อืมประมาณนั้น
ก็มันเป็นรถไถที่แบบเดินตามอะครับมันก็ไม่ค่อยได้ไปไกลเนาะมันไม่เหมือนพวกรถไถใหญ่
เออ
ที่แบบขี่อ่ะอันนั้นได้ไปไกลอยู่ ก็แถวบ้านเราก็10 12ไร่หน่อยเยอะสุดละ
เออประมาณ
ปีหนึ่งนี่ประมาณกี่ไร่อะ ที่ไถไป
โอ้
ถึง100ไร่ไหม
ถึงกะ
ถึงว่า 100 ไร่
ถึงเหรอ โอ้โห
ถึงกะ อืม
สองคนประมาณคนละ 50ไร่เนาะ
เออ
อืม
นั่นแหละ
ถึงอยู่
อ่ะแล้วเงินก้อนหนึ่งจากไถนาแค่ช่วงไถนาเนี่ย ประมาณกี่บาท
อะไรอ่ะ
ต่อปีใช่
โอ้40,000 50,000นะกะ40,000ปลายเนาะ45,000
อืม
4-5 หมื่นเนาะ
อะไรกะ45,000นี่อะไรกะ
อุ้ย 100 กว่าไร่นี่ได้แค่4-5
อะไรอยู่
หมื่นเองเนาะ
เออมาออกกันแล้วกันเนาะ
เฮ้ย
ก็หักกาน้ำมันแล้วหักกาอย่างเฮารู้
แต่ ก็คือกำไรล้วน
อืมกำไร
เออ
กำไรล้วน
ล้วน
อืม
เขาก็เอามาลงทุนทั้ง นาเฮาอย่าง
ทำนาด้วย
อืม อืมเอามาลงทางนาเฮา
นี่อันนี้คือคนไถนาตัวจริงครับ
ถ้าเข้าแปลงเขาก็จะเหลือตังค์นักหน่อยถ้าเข้าแปลงก็
อืม
แล้วไปปี
อื
<laughs> หน้าว่าใหม่
ม <laughs> แต่ก็มันได้กินเนาะ
<laughs> ก็ได้กินนั่นแหละเออ
ได้เรือกินเรือใจแต่มันมีเก็บ
คนทำนานี่จะมาโรย
อ่า
แต่มากั้นเข้า
อ่า
มากั้น
มาอดเข้า
มาโอ๊ต
แต่ต้องทำตลอด
เออทำตลอด
<laughs>
ถ้าเข้าถูกก็ อยู่ตัว
ถูกมากก็ขาดทุนอีกอะ
ขาดทุนเนี่ย
หลับไปแล้วนะ
<laughs>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไม่สัมภาษณ์เยอะแล้วครับก็ให้พ่อกับลุงสามพักผ่อนกันนะครับ ก่อนที่จะลงนาต่อก็หลับกันนะครับเดี๋ยวผมขอลาคลิปคนเดียวก่อนนะครับ พักผ่อนนะครับทำงานเหนื่อยไถมันเหนื่อยนะครับถึงจะแค่เดินตามมันสั่นมันอะไรเหนื่อยเหมือนกัน ก็ให้พ่อกับลุงสามพักผ่อนนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมอุดหนุนเนื้อเสือด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับเดี๋ยวรอติดตามนาด้วยนะจะเป็นไงพรุ่งนี้ผมอาจจะมาถ่ายนะครับ